ในบางประเทศยังคงมีประเพณีบังคับให้ลูกสาวต้องแต่งงาน โดยเฉพาะในวัยที่ยังไม่พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ประเพณีเหล่านี้มักจะมีรากฐานมาจากความเชื่อทางศาสนา หรือว่าความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้หญิงอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียสิทธิเสรีภาพหรืออนาคต การบังคับแต่งงานในวัยที่ยังไม่พร้อม หรือกับคนที่ไม่ได้เลือกเอง นำไปสู่ปัญหาหลายอย่าง ทั้งการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล การถูกกดขี่ในครอบครัว การขาดโอกาสทางการศึกษา และความยากลำบากในการพัฒนาตนเอง โดยในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูประเทศที่ยังคงมีประเพณีบังคับลูกสาวแต่งงาน ซึ่งมันจะมีประเทศไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะครับ อินเดีย สำหรับการบังคับลูกสาวแต่งงานในประเทศอินเดียก็เป็นปัญหาที่มีรากฐานมายาวนานจากวัฒนธรรมประเพณีและความเชื่อที่ฝังลึก โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ผู้คนเนี่ยยังคงยึดมั่นในค่านิยมโบราณ ผู้หญิงในชนบทหลายคนต้องเผชิญกับการถูกกดดันให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย บางครั้งอายุเพียง สิบสอง หรือ สิบสาม ปีเนี่ยก็ต้องแต่งงานแล้ว เนื่องจากครอบครัวเกรงว่าหากลูกสาวไม่ได้แต่งงานก่อนเข้าสู่วัยสาวเต็มตัว ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวของครอบครัวได้อีกทั้งยังมีความเชื่อที่ว่าการแต่งงานในวัยเยาว์เนี่ยจะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกสาวเสียเกียรติ โดยในวัฒนธรรมของอินเดียความบริสุทธิ์ของผู้หญิงก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลต่อชื่อเสียงของครอบครัว การแต่งงานในอินเดียเนี่ยก็ยังเกี่ยวข้องกับระบบสินสอดทองมั่นที่ครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ยต้องจ่ายให้กับครอบครัวฝ่ายชาย ซึ่งกลายเป็นภาระมหาศาลสำหรับครอบครัวที่ยากจน ในบางครั้งครอบครัวเนี่ยนะครับก็ต้องรีบแต่งงานให้กับลูกสาวตั้งแต่อายุยังน้อยเพื่อให้สินสอดเนี่ยต่ำที่สุด ในขณะที่ลูกสาวยังมีคุณค่าทางสังคม โดยปัจจัยนี้ก็ส่งผลทำให้เด็กหญิงหลายคนต้องหยุดเรียนกลางคัน ขาดโอกาสในการพัฒนาตนเอง และตกอยู่ในวงจรแห่งความยากจนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้การแต่งงานแบบคลุมถุงชนก็ยังคงเป็นเรื่องปกติมากในอินเดีย แม้ว่าจะมีความพยายามแก้ไขกฎหมายเพื่อยกระดับสิทธิสตรีและก็ป้องกันการแต่งงานในวัยเด็กแล้ว แต่ขนบธรรมเนียมและประเพณีดั้งเดิมก็ยังคงเป็นอุปสรรคที่สำคัญมาก ครอบครัวจำนวนมากมองว่าการแต่งงานเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของลูกสาว ดังนั้นเมื่อผู้หญิงที่พยายามต่อต้านก็มักจะถูกกดดันจากครอบครัวและสังคมโดยรอบสำหรับผลกระทบของผู้หญิงที่ถูกบังคับแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยในอินเดียนะครับ ก็มักจะต้องเผชิญกับการตั้งครรภ์ในวัยเด็ก ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพทางร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาการถูกล่วงละเมิดและความรุนแรงในครอบครัว เนื่องจากการแต่งงานที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักหรือว่าความเข้าใจกัน การขาดโอกาสทางการศึกษาก็ยังทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองและยกระดับทางเศรษฐกิจก็เลยส่งผลทำให้พวกเธอและลูกๆนะครับติดอยู่ในวงจรความยากจนต่อไป ปากีสถาน ในปากีสถานการบังคับลูกสาวแต่งงานก็ยังคงแพร่หลาย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและชุมชนที่ยึดมั่นในประเพณีดั้งเดิม การบังคับแต่งงานในปากีสถานก็มักจะเกี่ยวข้องกับการรักษาเกียรติยศของครอบครัว ซึ่งเป็นแนวคิดที่ฝังรากลึกในสังคมปากีสถาน หากลูกสาวยังคงโสดหรือเลือกที่จะไม่แต่งงาน ครอบครัวเนี่ยอาจจะถูกสังคมมองว่าไร้ศักดิ์ศรีหรือว่าเสียหน้าได้ โดยธรรมเนียมที่เรียกว่าวานีนะครับหรือว่าสวาราเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องนี้ วานีเนี่ยเป็นการบังคับให้ลูกสาวแต่งงานกับชายจากครอบครัวคู่กรณีหรือว่าครอบครัวที่เป็นศัตรูกันเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งหรือหนี้สินระหว่างครอบครัว การปฏิบัติในลักษณะนี้ก็มักจะเกี่ยวข้องกับการบังคับลูกสาวให้แต่งงานกับชายที่มีอายุมากกว่าเธอหลายสิบปี หรือในบางกรณีก็เป็นชายที่เธอไม่เคยพบเจอมาก่อนสำหรับผลกระทบของเด็กหญิงที่ถูกบังคับแต่งงานในปากีสถานต้องเผชิญกับการละเมิดสิทธิอย่างร้ายแรง หลายคนนะครับก็ถูกตัดขาดจากการศึกษาและก็ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวการตั้งครรภ์ในวัยเด็กและสุขภาพที่ย่ำแย่ก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยมาก นอกจากนี้การถูกบังคับให้แต่งงานก็ยังคงส่งผลต่อสุขภาพจิตของผู้หญิงจำนวนมากด้วย เนื่องจากพวกเธอเนี่ยต้องดำรงชีวิตในสภาพที่ไม่มีความสุขและขาดอิสรภาพ อัฟกานิสถาน ในอัฟกานิสถานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการบังคับลูกสาวแต่งงาน ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับสำหรับประเทศนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและชุมชนที่ปฏิบัติตามกฎหมายของอิสลามแบบเคร่งครัด โดยหลายครอบครัวมักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวเป็นหนทางเดียวในการรักษาเกียรติยศของครอบครัวเอาไว้ และในบางกรณีการแต่งงานของลูกสาวก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน หรือข้อพิพาทระหว่างครอบครัวธรรมเนียมเหล่านี้นะครับก็เรียกว่าบาดัน ซึ่งก็เป็นการแต่งงานที่ลูกสาวเนี่ยถูกส่งมอบให้กับครอบครัวฝ่ายชายเพื่อเป็นข้อตกลงหรือว่าการไกล่เกลี่ย เด็กหญิงในอัฟกานิสถานบางคนเนี่ยก็ถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย บางรายอายุเพียงแค่แปดหรือเก้าปีเท่านั้นก็ได้แต่งงานแล้ว สำหรับการแต่งงานในวัยนี้ก็เป็นผลมาจากความยากจนที่แพร่หลายในประเทศครอบครัวที่ขาดแคลนทรัพยากรก็มักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวเนี่ยเป็นวิธีการลดภาระลดค่าใช้จ่าย และในหลายกรณีพวกเขาก็ได้รับสินสอดจากครอบครัวฝ่ายชาย เพื่อที่จะนำมาใช้จ่ายในครัวเรือนสำหรับการศึกษาของเด็กหญิงในอัฟกานิสถานเนี่ยก็มักจะถูกละเลยอย่างรุนแรง หลายคนนะครับต้องออกจากโรงเรียนเพื่อเตรียมตัวแต่งงานหรือดูแลครอบครัวใหม่ ซึ่งก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อัตราการเรียนรู้หนังสือของผู้หญิงในอัฟกานิสถานเนี่ยต่ำมาก นอกจากนี้การแต่งงานในวัยเด็กก็ยังส่งผลต่อสุขภาพของเด็กหญิงที่ยังไม่พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตร ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในวัยเยาว์และสำหรับผลกระทบของเด็กหญิงที่มักจะถูกบังคับให้แต่งงานในอัฟกานิสถานนะครับ ก็ต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัว การถูกควบคุมชีวิต และการถูกกดขี่ในสังคม การแต่งงานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสังคมโดยรวม เนื่องจากทำให้ผู้หญิงจำนวนมากขาดโอกาสในการมีส่วนร่วมในเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ เยเมน ในเยเมนการแต่งงานในวัยเด็กและการบังคับแต่งงานก็เป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคม ท่ามกลางวิกฤตทางการเมืองและความยากจนที่ทวีความรุนแรงขึ้น การแต่งงานของลูกสาวเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวที่ขาดแคลนทรัพยากร หลายครอบครัวนะครับก็ตัดสินใจแต่งงานลูกสาวตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบถึงสิบสอง ปี เพื่อแลกกับสินสอดที่ช่วยบรรเทาความยากจน ซึ่งธรรมเนียมนี้เนี่ยก็มีรากฐานมาจากความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมที่มองว่าผู้หญิงควรแต่งงานตั้งแต่วัยเยาว์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม การรักษาความบริสุทธิ์และเกียรติยศของลูกสาวก็เป็นสิ่งสำคัญที่ส่งผลให้พ่อและแม่เนี่ยบังคับแต่งงานลูกสาวก่อนที่พวกเธอนั้นจะมีโอกาสตัดสินใจด้วยตนเอง นอกจากนี้สงครามและความไม่สงบในเยเมนก็ยิ่งทำให้ปัญหานี้รุนแรงมากขึ้น ผู้หญิงจำนวนมากถูกบังคับให้แต่งงานเพื่อความปลอดภัยหรือเพื่อหนีออกจากพื้นที่ที่เกิดความรุนแรง แม้ว่าจะมีความพยายามจากองค์กรสิทธิมนุษยชนในการต่อต้านธรรมเนียมและการแต่งงานในวัยเด็กแล้ว แต่กฎหมายในเยเมนเนี่ยก็ยังคงขาดมาตรการที่ชัดเจนในการป้องกันสิทธิเด็กผู้หญิงสำหรับผลกระทบของการแต่งงานในวัยเด็กของประเทศเยเมนเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลให้เด็กหญิงจำนวนมากละทิ้งการศึกษา นอกจากนี้สุขภาพที่ย่ำแย่จากการตั้งครรภ์และการคลอดในวัยที่ไม่พร้อมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมาก ผู้หญิงเหล่านี้ยังต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวและการขาดสิทธิในการตัดสินใจชีวิตของตนเอง โซมาเลีย ในโซมาเลียการแต่งงานแบบบังคับก็มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมที่ยึดมั่นในระบบชนเผ่าและศาสนา การแต่งงานเนี่ยก็มักจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชนเผ่าหรือครอบครัว เด็กหญิงที่มีอายุเพียง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีก็ถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่มีอายุแก่กว่าเธอหลายสิบปี เพื่อประโยชน์ทางการเมืองหรือเศรษฐกิจ อีกทั้งความเชื่อในเรื่องของการรักษาความบริสุทธิ์ของเด็กหญิงในสังคมโซมาเลียก็ยังเป็นแรงกดดันที่สำคัญ พ่อแม่เนี่ยก็มักจะรีบแต่งงานให้กับลูกสาวก่อนที่พวกเธอนั้นจะเข้าสู่วัยรุ่นเต็มตัว เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตราหน้าว่าไม่บริสุทธิ์หรือไร้ค่าในสายตาของสังคม การแต่งงานเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นโดยไม่คำนึงถึงความพร้อมทางร่างกายและจิตใจของเด็กหญิงทางด้านของสงครามกลางเมืองนะครับที่ยืดเยื้อในโซมาเลียเนี่ยก็ยังเพิ่มความซับซ้อนให้กับปัญหานี้ด้วย ครอบครัวที่ต้องหนีภัยจากสงครามก็มักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวกับผู้ชายที่มีฐานะหรืออำนาจเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีรอดพ้นจากความยากลำบากได้ และในบางกรณีการแต่งงานของเด็กหญิงก็มักจะถูกบังคับโดยกลุ่มติดอาวุธที่ควบคุมในพื้นที่สำหรับผลกระทบของเด็กหญิงในโซมาเลียที่ถูกบังคับแต่งงานก็มักจะตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีสิทธิในการตัดสินใจชีวิตของตนเองเลย นอกจากนี้การตั้งครรภ์ในวัยเด็กก็ยังส่งผลทำให้สุขภาพนั้นย่ำแย่และความรุนแรงในครอบครัวก็เป็นอีกเรื่องปกติที่พวกเธอนั้นต้องเผชิญ การขาดการศึกษาและโอกาสในการพัฒนาตนเองก็ยังส่งผลต่ออนาคตของเด็กหญิงและประเทศโดยรวม ซูดานใต้ ในซูดานใต้เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่การบังคับลูกสาวแต่งงานยังคงแพร่หลายในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตชุมชนชนบทที่ธรรมเนียมปฏิบัติและความเชื่อดั้งเดิมยังคงมีอิทธิพลสูง การแต่งงานในซูดานใต้ก็มักจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสินสอด ซึ่งฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยต้องมอบวัวหรือทรัพย์สินอื่นๆให้กับครอบครัวฝ่ายเจ้าสาว ธรรมเนียมนี้นะครับทำให้ลูกสาวกลายเป็นทรัพย์สินที่ครอบครัวเนี่ยสามารถขายได้เพื่อแลกกับวัตถุหรือเงิน เด็กหญิงในซูดานใต้เนี่ยก็มักจะถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย โดยเฉพาะเมื่อครอบครัวต้องการวัวหรือทรัพย์สินอื่นเพื่อประคับประคองฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัว การแต่งงานในวัยเด็กยังคงถูกมองว่าเป็นวิธีป้องกันไม่ให้ลูกสาวเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในสายตาของชุมชนด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวเนี่ยกังวลมากในวัฒนธรรมท้องถิ่น และในสถานการณ์ที่ประเทศเผชิญกับความขัดแย้งและความไม่สงบ การแต่งงานเนี่ยก็ยังถูกใช้เป็นวิธีป้องกันลูกสาวจากการล่วงละเมิดหรือว่าความรุนแรงทางเพศ ครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยก็มองว่าการแต่งงานกับชายที่มีอำนาจหรือทรัพย์สินมากกว่าก็ช่วยให้ลูกสาวเนี่ยปลอดภัยจากความรุนแรงในพื้นที่สงครามได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับเด็กหญิงอย่างร้ายแรง สำหรับผลกระทบของเด็กหญิงที่ถูกบังคับแต่งงานในซูดานใต้ก็มักจะต้องละทิ้งการศึกษา นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสุขภาพที่ย่ำแย่ลงจากการตั้งครรภ์ในวัยเด็ก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ผู้หญิงเหล่านี้ยังต้องเผชิญกับความรุนแรงในครอบครัวและการขาดสิทธิในการควบคุมชีวิตของตนเอง ซึ่งทำให้พวกเธอและครอบครัวเนี่ยตกอยู่ในวงจรความยากจนอย่างต่อเนื่อง ไนเจอร์ ไนเจอร์เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการแต่งงานในวัยเด็กที่สูงที่สุดในโลก โดยมากกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเด็กหญิงในประเทศนี้ถูกบังคับให้แต่งงานก่อนอายุ สิบแปด ปี วัฒนธรรมนะครับหรือว่าประเพณีในการแต่งงานของไนเจอร์เนี่ยก็มีรากฐานมาจากความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ให้ความสำคัญกับบทบาทของผู้หญิงในฐานะภรรยาและแม่เด็กหญิงในชนบทก็มักจะถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุเพียง สิบสอง หรือ สิบสาม ปีเท่านั้น หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้การแต่งงานในวัยเด็กแพร่หลายก็คือความยากจนภายในประเทศ หลายครอบครัวนะครับที่ยากจนเนี่ยก็มักจะมองว่าการแต่งงานของลูกสาวเป็นวิธีลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกสาว และยังได้รับสินสอดจากครอบครัวของฝ่ายชายด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นเงินทรัพย์สินหรือว่าปศุสัตว์อีกทั้งในวัฒนธรรมท้องถิ่นของไนเจอร์ การแต่งงานในวัยเด็กก็ถูกมองว่าเป็นวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์นอกสมรส หรือว่าการเสียเกียรติของครอบครัวได้ แต่อย่างไรก็ตามการแต่งงานในวัยเด็กกลับเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพของเด็กหญิงอย่างมหาศาล เนื่องจากพวกเธอเนี่ยยังไม่พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจสำหรับการมีบุตรสำหรับผลกระทบของเด็กหญิงในไนเจอร์นะครับที่ถูกบังคับแต่งงานก็มักจะต้องเผชิญกับปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยเด็ก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในวัยรุ่น นอกจากนี้การขาดการศึกษาและโอกาสในการพัฒนาตนเองก็ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเธอในระยะยาว และยังสร้างวงจรความยากจนที่ส่งผลต่อสังคมโดยรวม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประเทศที่ต้องบังคับลูกสาวแต่งงานเพื่อเงินที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้สำหรับการบังคับลูกสาวแต่งงานก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในหลายประเทศทั่วโลกแม้ว่าจะมีความพยายามจากองค์กรสิทธิมนุษยชนในการแก้ไขปัญหานี้แล้วแต่ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมก็ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญซึ่งการให้การศึกษาและการสนับสนุนเด็กหญิงให้รู้จักสิทธิของตนเองก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการลดปัญหานี้ในระยะยาวโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ